ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาทำการ รีวิวโทจินะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโทจิใน map สนามรบพ่อมด ใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นชื่อแปลไทยนะครับ อ่ะผมจะมาลองมารีวิวกัน skill แรกจะเป็นมีชื่อว่าแทงเงา วันนี้ผมแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าเกิดมันแปลแปลกๆก็ขอโทษด้วย พอดีผมอ่านอังกฤษไม่ออก skill แรกจะเป็นการเอาดาบออกมาแล้วก็แทงไปตรงตัวศัตรูนะครับ ซึ่งก็ทำ damage เยอะอยู่ อันนี้ทำ damage เยอะมาก และส่วน skill ที่สอง skill นี้มีชื่อว่ายิงอย่างรวดเร็ว มันจะเป็นการชัก 9 มม ออกมาแล้วก็ยิงศัตรูแบบรัวๆสำหรับคนที่คิดว่ามันสามารถยิงไกลได้มันยิงไกลไม่ได้นะครับ มันต้องยิงใกล้ๆแบบเนี้ย มันต้องยิงใกล้ๆแบบเนี้ย เป็น 9 มม ที่ต้องยิงใกล้นะครับ อ๋อแล้วผมลืมไปว่า skill แรกตอนที่เราใช้ตอนที่ศัตรูเลือดเหลือน้อยจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ครับ มันจะเป็นการแทงหัวแล้วก็ดึงหัวศัตรูออกมาแล้วก็ทำการ เตะศัตรูออกไปนะครับ skill ที่สามมีชื่อว่า เมฆคีเล่น อันนี้นะครับ มันจะเป็นการเอากระบอกมาแล้วก็ทำการฟาดฟาดฟาดศัตรู นะครับ โอเค และต่อไปครับ skill สุดท้ายจะเป็น skill ที่มีชื่อว่าหลบหายครับ อันนี้ skill นี้จะต้องใช้เอ้ย ใจเย็นดิวะ skill นี้มันจะต้องใช้ในตอนที่เราจะโดนคู่ต่อสู้โจมตีนะครับ อาจจะมันจะเป็นแบบนี้เฮ้ยมึงใจเย็นดิ นี่ครับมันจะเป็นการหมุนตัวแล้วทำการเอาดาบฟันศัตรูเข้าไปนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวตอนที่เราทำการแบบ เปิด ulti เลยแล้วกันแต่ขอตัดภาพไป โอเคครับทุกคนทีนี้ผมก็ฟาร์มอันนี้มาเสร็จละ เราจะมาลองดู ulti ของเขานะคะว่า ulti ของเขาจะเป็นยังไง ซึ่งถ้าในการแปลงร่างเป็น ulti มันจะเป็นการเอามือของตัวเอง จกไปที่ปากของไอตัวมั่วๆแล้วก็ดึงดาบอันนี้ออกมา ซึ่งผมจำชื่อดาบอันนี้ไม่ได้นะดาบอันนี้มันเป็นอะไรนะ ไอดาบที่มันใช้แทงโกโจอ่ะจำชื่อไม่ได้ไอดาบที่มันใช้แทงโกโจอ่ะ โอเคครับ และเราก็จะมารีวิวนะครับ skill แรก จะมีชื่อว่า หอกแห่ง เนี่ยสวงสวรรค์ ซึ่งท่าแรกมันจะเป็นการแบบ พุ่งเข้าไป หาศัตรูแล้วก็ทำการแทงเข้าไป แล้วก็ลากลงมา ซึ่ง damage ก็แรงอยู่นะครับ damage อยู่ที่ 80 เลย ส่วนท่าที่สองชื่อว่า Flash Lash ซึ่งท่านี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ท่านี้จะเป็นการพุ่งเข้าไปหาศัตรูแล้วก็ทำการ แบบพุ่งเข้าไปแทงนะครับ อ๋อและ skill แรกถ้าเกิดใช้ตอนศัตรูเลือดเหลือน้อยแอนิเมชันจะเป็นประมาณนี้ รอกันนะครับรอก่อนรอก่อน เพราะแอนิเมชันกำลังเปลี่ยน แอนิเมชันมันจะดูเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปที่มันจะแทงขา แล้วก็ทำการตัดขาแล้วก็แทงลงพื้นนะครับ ซึ่งโคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรอลังการ แต่ว่าตอนนี้ulti กูหมดแล้ว fuck โอเคครับ ซึ่งเราจะมาเอาใหม่นะครับ พอดีเมื่อกี้ulti หมดไวไปหน่อย โอเค เราจะมาเริ่มใหม่ครับอ้อและอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมก็คือถ้าสองมันสามารถพุ่งได้ไกลมาก นี่ครับ มันจะเป็นการพุ่งจากตรงนี้มาตรงนี้เลย และต่อไป skill 3เบรเกอร์โมเนน มันจะเป็นการฟันรอบๆแบบชิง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 แล้วรอบตัวเองนะครับ และส่วน skill สุดท้ายเรียกว่าโซ่พันใหม่ มันจะเป็นการเรียกโซ่ออกมาครับ แล้วก็ทำการฟาดฟันฟันฟันอย่าลืมนะครับ skill นี้มันจะเป็น skill ที่สามารถโจมตีได้ไกลมากและโจมตีหมู่ได้โคตรดี โอเคครับ ซึ่งการรีวิวก็น่าจะมีแค่นี้แหละ มั้งนะ ถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรที่ตกบกพร่องไปก็ขอโทษด้วยครับ พอดีผมมันก็เป็นแค่ไอ้หน้าจืดที่ทำคลิปอะไรพวกนี้แล้ว มันก็มีคนมาดู เอ้ยเฮียแล้วมึงต่อยกูทำไมเนี่ย มึงมีเรื่องกับกูเหรอมึงมานี่ดิ ไอ้เชี่ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียนมึงมานี่เลย ต่อยกูนักใช่ไหม โอเคครับและ ช่วงเวลาที่เหลือเนี่ย ผมจะทำให้คลิปมันเหลือแบบ ผมจะทำให้คลิปเป็น6 นาทีครับโดยที่ผมจะทำการ สู้กับคนอื่น บางทีคลิปอาจจะยาวเป็น8หรือเป็น10 นาทีเลย เวลาที่ผมจะสู้กับคนอื่นเนี่ยครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมสู้กับคนอื่นเลย โอเคครับมาแล้ว แต่ว่ามันอาจจะมีเสียงลมเข้านะพอดี ผมทนไม่ไหว มันร้อนมากเลยตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ย แล้วผมก็ไม่ได้เปิดแอร์ด้วย เพราะตอนนี้ผมเปิดแอร์ไม่ได้ ถ้าเกิดผมเปิดแอร์นะผมโดนด่าแน่ โอเคครับ มา เล่นแม่งเลย ทำไมคนนั้นเขาไม่ตอบโต้ผมอะ ช่างแม่งคิวฟรีดีครับ รอเชี่ยอะไรอะ ไอ้เฮียแล้วมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ยตายต่อไปจะเป็นมึงไอ้หนังหมา ไอ้ต่อไปคือมึงไอ้หนังหมา ไอ้เชี่ยกูโดนเกลียนอีกละ เอาโคกยัดหน้าแม่งเลยมานี่ดิ ไอ้เชี่ยโอ้ยแม่งหนีกูอีกแล้ว แท็กหนึ่ง Step การสู้ของผมอาจจะไม่ได้แบบตึงแบบโอ้โหแบบ top 1 top ถึง top 10หรอกนะแต่ว่า ผมก็พอเล่นเป็นอยู่ ไม่ใช่แบบเป็นเด็กโง่ๆที่แบบอยากจะทำคอนเทนต์อะไรมาก็มาทำนะครับ ผมจะมีความชอบส่วนตัวอยู่เฮ้ยแล้วไอ้นี่มันเป็นอะไรเนี่ยมันหนีอย่างเดียวเลย พิมพ์ไรพิมพ์ไรพิมพ์ไรไม่สนฮะ กูไม่หยุด กูมาทำคอนเทนต์ กูไม่ได้มาหาเพื่อนตามนั้นคือจบนะครับ โอ้ ฮ่า กูต้องไล่มึงแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย อ้าวชิบหายเฮียนี่ยังเกิดโป เชี่ยกูโดนเกลียน อ้าว ฮ่า ละ กูเอาแม่งก่อนเลย เชี่ยกูกดไม่เชี่ยกูกด skill ไม่ได้ เชี่ยหนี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 ดิหนีดิ ไอ้เหี้ยมันคือท่านผู้ชมครับถ้าเกิดคุณโดน skill เมื่อกี้ไปก็ คุณต้องทำการหนีนะครับเพราะมันโจมตีได้ไกลมากและแรงด้วย กูโดนอีกละ กูว่ากูน่าจะตายว่ะ คือ เจ็บไปทั้งหัวใจ ไอ้เชี่ยนี่มานี่ดิไอ้เชี่ยนี่ มึงรอก่อนมึงรอกูมึงรอกูมึงรอตีกูดิ เชี่ยหนีหนีหนีดิเอื้อกูตาย ได้เจอกูแน่ไอเบคอนหน่อย ไอเบคอนหน่อยตัวนี้มัน สรรหาที่ตายเนาะ ซึ่งผมกะจะให้คลิป มีความยาวประมาณ10 นาทีเนี่ยไงพอมันเห็นผมมาเนี่ยมันหนีผมละ กูตึงเกินไงกูตึงเกิน กูตึงเกินไงมันเลย หนีกูอะเพราะกูตึงเกิน กูตึงไงครับเพราะ กูตึงไง ฮะมาหายไปไหนอะอ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เฮ้ยกูขี้เกียจตามแล้วเนี่ย เฮ้ยยาวกูเหรอ โอเค กูเอาไอ้เหี้ยนี่แม่งเลยกูว่าละมันจะเอากูจริงด้วย เล่นแม่งเลย อาตมาอยู่อย่างสงบแต่ถ้าเกิดโยมอยากเป็นศพมึงก็เข้ามาดิสัตว์กูตบได้หมดอะ ไอ้เหี้ยเครื่องกูค้างอีกละ เหี้ยเครื่องกูกระโปงจัดเครื่องกูแบบกระโปงจัดเลย ไอ้เหี้ยโทจิ เหี้ย ปกติในเรื่องคือโทจิมันแทงทะลุไสยเวทได้ไม่ใช่เหรอวะ สงสัยในเกมเขาจะไม่เอาเข้ามาเพราะแม่งโกงเกิน พอโกงเกินจะเกิดอะไรขึ้นแม่งก็โดน nerf ไอ้เหี้ย กูโดน skill ไม่โดนตลอดเลยเหี้ย ไอ้สัส มึงเอากับกูมากใช่ไหมมึงเจอกูเปิดโป้แม่งเลยเหี้ย อีกสักพักแม่งก็หนีกูอีกละ อีกสักพักเดี๋ยวแม่งมันก็หนีกู นี่ไงมันหนีกูจริงด้วยไอ้เหี้ยมันหนีกูไปไหนของมันก็ไม่รู้ งั้นกูเปลี่ยนเป้าหมายก็ได้วะ มาดูก่อนในโซนนี้มีใคร กูว่าแล้วแม่งเอากูจริงด้วย ไอ้เชี่ยนี่มึงเอาอะไรกับกูมากปะ ไอ้เหี้ยนี่ step นี้น่าจะระดับ Pro League step นี้ระดับ Pro League เนี่ยโกโจเกไอ้เหี้ยโกโจตีนแดง ไปตายซะ ไปตายซะอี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  ไม่โดนว้าวว้าวว้าวไอ้เหี้ยกูว้าว อะไรวะ กูโดนตลอดเลย มานี่เลยไอ้โกโจเกไอ้โจกไอ้โกโจตีนแดง มานี่เลย เหี้ย มึงเตรียมตัวกลายเป็นปุ๋ย ไอ้เหี้ยกูโดนเคาน์เตอร์ ไอ้เหี้ยกูโดนยิงเชี่ยใจเย็นดิเชี่ยถึงกูจะมีชื่อเสียงว่ากูฟันแทงไม่เข้านะ โอ้ยเหี้ยมันเล่นกูเกือบตายเลย มันเอากูแล้ว อี กูว่าแล้วมันต้องเอาไอ้นี่ เฮ้ยแล้วเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเชี่ยกูวิ่งดิอีเอ๋รอเหี้ยอะไรอ่ะ กูตายอีกละ ได้สัตว์มึงจะเอาอย่างนี้กับกูใช่ไหมกูเปิดโปรแม่งเลย มึงรอกูแป๊บกูเปิดโปรแม่งเลยกูไม่ใช้โทจิละมึงมาดิไอเด็กเอ๋ มึงเจอกูยี่กูเอาจริงละ เอาจริงกูเอาจริงละไอ้เหี้ยมึงมาดิวะ ไอ้เชี่ยแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยนี่แม่งก็เสือกจังเลย มึงมานี่ดิไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยมึงอย่าล้าดิวะ กูไม่ใช้โทจีแม่งละ ควยไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยชอบรัด ไอ้พวกคนชอบรัดเอ้ย กูไม่ไหวแล้ว ยี่ ไอ้พวกขี้ลุม โอเคครับจบ